นะครับนักศึกษานะฮะชั่วโมงนี้นะครับเรามาดูนะครับตอนนี้เรามี <coughs> ทีวีอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ นี่เป็นทีวีของนะครับนะยี่ห้ออะไรเนี่ย อาไก นะครับ อาการของมันนะครับนักศึกษาดูนะครับเนี่ยภาพมาแล้วฮะ เป็นสีดำเลยนะครับนะเวลากดนะครับ นะเวลากดนะเมเนี่ย volume เนี่ยแต่ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยนะ ไม่เห็นสีเลยนะครับนะภาพมันสีดำเร่งไม่ได้แล้ว มันเร่งไม่ได้แล้วกด brightness contrast นะครับเนี่ยนะฮะ brightness 90 กว่าแล้วนะ contrast เนี่ย90 กว่าแล้วเร่งไม่ขึ้นเลย เร่งไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้นะฮะนี่เป็นทีวีนะฮะบอร์ดถ้าเป็นบอร์ดนี้เรารู้เลยนะครับเป็นทีวีของ จีนก็คือละรับซื้อจอคอมไปนะครับรับซื้อจอคอมไปแล้วก็อะไรฮะไปเปลี่ยนบอร์ดใหม่ มาดูข้างหลังนะครับนะเนี่ยเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับตัวนี้ก็คือนะฮะเนี่ยสีนะ สีดำออกเป็นสีดำหมดเลยนะครับนะพื้นเป็นสีดำเกือบสีดำเลยนะครับเรามาดูนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยจอคอมเนี่ยนะครับเอาจอคอม เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอยากเป็นเนี่ยนะจอคอมมารับซื้อจอคอมมาถูกๆเลย แล้วก็จะมีแล้วพวกยกนะครับนะยกก็คือใช้ยก ตัวเดิมของจอคอมนะครับแล้วก็มาทำบอร์ดใหม่ นะครับเนี่ยทำบอร์ดใหม่เนี่ยนะครับนะบอร์ดใหม่เนี่ย บอร์ดนี้บอร์ดไม่ทนนะครับนะบอร์ดใหม่เนี่ยไปแบกใหม่ทำบอร์ดใหม่แล้วก็แล้วฮะใช้จอเดิมยกเดิม แล้วก็เรามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะซื้อมาประมาณปีกว่านะหมดประกันแล้ว นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยไหม้เลยเนี่ย เพราะนะครับจอมันออกแบบมามันคือมันออกแบบมาคนละส่วนกันนั่นคือจอพวกสาจำว่าจอคอมเนี่ยมันจะใช้กระแสเยอะนะครับหนึ่งกระแสเยอะ ใช้กระแสเยอะเพราะว่านะครับความหน้าจอมันจะละเอียดนะครับ และอย่างนะยกการทำงานก็จะละทำงานหนักแล้วเครื่องพวกนี้นะครับเป็นบอร์ดของจีนอ่ะ มันไม่ทนหรอกนะครับใช้ไปก็ หมดประกันก็เสียเลยนะครับแล้วมาดูอีกอันหนึ่งนะครับมาดูเนี่ยเป็นรอยไหม้เลยนะครับกล้องมาดูตรงนี้นะครับ นะครับเนี่ย หมดประกันเสียเลย นี่เรามาดูนี่ของจีนเนี่ยนะครับเนี่ย ชุด screen focus เนี่ยมีอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยนะขอเป็นการปรับนะครับนะปรับอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ครูคงทำอะไรได้มากไม่ได้มากนะครับก็คือละแค่ปรับไฟแค่นั้นแหละเพราะว่า <coughs> ชุดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับชุดโฟกัสอะไรไม่ค่อยดีละมันคือมันบอร์ดมันเสื่อมละเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตัดยกมาเนี่ย ทีนี้ <coughs> นี่นะคือบอร์ดนะบอร์ดจีนนะครับ จีนก็คือละเนี่ยขายถูกๆเลยนะครับนะเครื่องไม่กี่ร้อยไม่ ประมาณพันกว่าบาทเองนะครับนี่นะฮะบอร์ด control นี่นะครูจะมาปรับนะครับนะจะมาปรับตัวนี้นะครับนักศึกษาดูนะครับนะตัวนี้นักศึกษาไม่ต้องไปแกะเครื่องไม่ต้องไปแกะนะไม่ต้องไปเช็คอะไรหรอกนะครับมันอยู่ที่ละชุด screen focus นี่แหละ ปรับได้อีกสักหน่อยนะฮะดูสัก6 เดือน6 เดือน 7 เดือนถือว่าคุ้มแล้วนะถ้ามันใช้ได้นะครับ ปรับนะครับเนี่ยปรับเนี่ยตัวนี้แค่นั้นแหละพอแล้วนะครับ แล้วก็ปรับเนี่ยปรับ screen focus นะแล้วก็มาปรับละเอียดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้เรามาปรับละเอียดอีกนึงนะแสงเริ่มมาแล้วนะครับนะ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับชุดนี้ชุดเดียว เตรียมเปลี่ยนเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็มาชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะปรับ screen focus นะฮะเมื่อกี้ถ่ายรูปปรับป่ะ และอีกชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับนะให้ปรับดูหน้าจอเฉยๆนะครับ ปรับชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับนะ screen focus เดี๋ยวเราต้องปรับแต่งให้ละเอียดนะครับเอาไปดูหน้าจอนะครับกล้องไปถ่ายหน้าจอเดี๋ยวคุณจะปรับตัวนี้นะครับ หน้าจอนี้นะครับนะปรับละเอียดก็เหมือนละ โฟกัส1โฟกัส2ก็แหละนะครับนะนี่ ทำอะไรมากไปได้เพราะว่าอะไรฮะ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปรับนะครับปรับละเอียดอีกทีนึง แบบนี้นะครับนี่คือเป็นบอร์ดของนะฮะ นี่คือบอร์ดของจีน นะ บอร์ดของจีนแล้วอุปกรณ์บางตัวก็แล้วฮะเสื่อมไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยก็คงจะต้องว่านะฮะปรับนะเราก็ต้องปรับชุดนี้นะครับ ไฟแบกนะครับชุดนี้กับชุดนี้นะครับสองชุดนี้ ตัวอื่นไม่ต้องไปแกะแล้วนะครับนะ ปรับไปก็นะดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนะก็ใช้ได้ประมาณสัก6 เดือน 7 เดือนก็ถือว่าโอเคละ แล้วก็บัตรกีเดี๋ยวให้เด็กบัตรกีนะครับไอชุดนี้นะครับนะฮะ ชุดนี้นะครับ นี่นะครับชุดนี้รวมๆหน่อย สายนี้ก็ดูนะครับนะ สัญญาณพวกนี้นะฮะ นะครับ นี่บอร์ดจีนจะเป็นแล้วนี้นะครับจะไม่ค่อยทน นะเดี๋ยวลองมาปรับดูนะครับเดี๋ยวลองมาปรับดูนะครับปรับชุดนี้นะปรับละเอียดนะครับ นะครับอันนี้นักศึกษานะครับนะเมื่อกี้ครูให้เด็กกับบัตรกี บัตรกี IC RGB แล้วนะครับแล้วก็ปรับไฟนะครับตอนนี้นะ
พวกเขายังรู้ด้วยว่าอะไรซ่อนอยู่ที่ไหน
นักศึกษาดูนะครับตอนนี้ก็
หญิงคนนี้เริ่มทิ่มไปรอบๆต้นซาโกที่ยังไม่โต
ภาพนะครับมันก็จะ ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนะภาพก็จะ ชัดขึ้นมาหน่อยแต่นะครับอาการเสียงมันก็คือนะฮะ ไฟแบกนะครับมันใช้ <coughs> เป็นนานๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละบอร์ดจีนนะครับเรามาดูนะครับเมื่อกี้ที่ปรับอยู่นะครับ ก็ค่อยๆปรับนะครับนะปรับชุดนี้นะครับนะปรับสกรีนตรงนี้
แมลงจะถูกติดเป็น เหยื่อที่ขอตกปลา
screen focus เนี่ยในสกรีนนะครับนี่โฟกัสนะครับ อันนี้คือปรับภาพที่ดีที่สุดแล้วครับชัดเจนที่สุดแล้ว
แท่นตกปลาทำขึ้นจากลำต้นยาวของต้นปาล์มซาโก
จะมีโฟกัสอยู่2 ชุดนะครับ ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับ นี่ชุดหนึ่งแต่นี่กาวหลุดแล้วครับเดี๋ยวต้องติดกาวนะครับ
เขากลับบ้านมือเปล่า แต่เขาสามารถสร้างอุปกรณ์ที่ต้องการได้จากที่นั่น
เรามาดูนะครับตัวนี้มาดูที่นะฮะบัตรกีนะครับ บัตรกีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ แต่ก็ใช้คงได้ใช้ได้ไม่นานนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ สายนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ นักศึกษาเดี๋ยวลองปรับสกรีนตัวนี้นะครับปรับสกรีนตัวนี้ มาดูหน้าจอปรับค่อยๆปรับแล้วไปดูหน้าจอเดี๋ยวดูหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งปรับนะ
ชาวกรวยไม่มีตัวหนังสือ แต่แต่ละคนมีเพลงของตัวเอง
นะปรับ นะครับ ปรับลงปรับลงนะครับ
เรื่องราวในเพลงจะกลายเป็นภาษาของเขา
ปรับลงปรับลงปรับให้ดำกว่านี้นะครับเนี่ยนะฮะ
และเป็นสัญลักษณ์ของ
ปรับลงอีกให้มืดไปเลยนะฮะ
ใบปาล์มซาโกใบใหญ่
สุดยังเนี่ยนะครับ
กลายเป็นตะกร้าในมือของชาวกรวย
นาทีแรกหยุดก่อนนะฮะปรับขึ้นอีกนิดนึง ทีแรกมามันเป็นแล้วนี้นะครับนะเห็นภาพจางๆอย่างนี้นะครับ นะก็มาปรับนะปรับสกรีนเพิ่มแล้วก็เมื่อปรับสกรีนเพิ่มเราก็ต้องนะปรับโฟกัสเพิ่มด้วยค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับไปปุ๊บนะค่อยๆปรับขึ้นไป นี่นะครับนี่ก็คือชัดเจนที่สุดปรับถ้าปรับสูงมากกว่านี้อีกปรับสูงไปปุ๊บนะ
ใบไม้ที่เหลือ
มันก็จะนะ
ใช้ปิดรูที่อยู่ในตะกร้า
สีก็จะเพี้ยน นะเพี้ยนไปเลยนะครับนะไม่ชัดเจน ค่อยๆปรับให้มันชัดที่สุดนะ
มันจะถูกใช้ที่ไหน
แบบนี้นะก็ปรับลงมา ปรับลงมานะครับ
รังมดในต้นที่ตายแล้วถูกตัดและโยนลงในตะกร้าทำรัง
นี่นะครับนะนี่คือประมาณขนาดนี้แหละ
มีตัวอ่อนมดมากมาย
นะเพราะว่านะครับนะก็คือไฟแบกนะไฟแบกมัน
มีใบไม้ถูกใช้ในตะกร้าอีก
ไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะเป็นจอแปลงมาก็อย่างนี้แหละนะอย่างที่เขาบอก
ตะกร้าที่เสร็จแล้วถูกนำไปที่แม่น้ำ
นะก็คือจอมันเป็นจอคอมนะครับนะจอคอมแล้วก็ยกมันจะเป็น พวกนี้จะกินกระแสสูงนะครับนะเมื่อกินกระแสสูง
ตะกร้าถูกใช้เป็นตะข่ายดักปลา
นะเป็นกระแสสูงปุ๊บนะ บอร์ดก็คือบอร์ดเขาออกแบบมาให้ใช้สำหรับ
โดยมีมดเป็นเหยื่อ
นะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะแต่ก็คือจีนก็ฉลาดก็คือเอานะ
ตะกร้าจะถูกเก็บอีกครั้งตอนกลับบ้าน
ซื้อจอคอมไปนะครับแล้วก็ไปแปลงใส่บอร์ดเนี่ยบอร์ดอย่างนี้นะครับ บอร์ดทีวีเนี่ยซึ่งมันใช้ผิดประเภท
ตัวอ่อนด้วงจะถูกเก็บจากต้นไม้ที่ตายแล้ว
นะความทนทานมันก็จะไม่ทนทานเท่าไหร่นะครับนะบทประกันก็เสียเลย
และพวกมันเป็นแหล่งโปรตีน
นะขายจอละ1,000 กว่าบาทเองนะครับ
กล้วยที่มีมากมายในพื้นที่
นะ
ก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ
แล้วก็ปุ่มกดต่างๆนี้ก็นะฮะนะ ไม่ค่อยมาตรฐาน นะอันนี้ถ้านักศึกษาเจอบอร์ดพวกนี้ก็คือแล้วต้องทำใจนะครับนะไม่ต้องไปแกะอะไรมากนะครับนะส่วนมากนะครับ 80-90% ก็คือนะ
ความกระหายน้ำระหว่างเดินทาง ระงับได้ด้วยการเคี้ยว และดื่มน้ำจากอ้อย
ไฟแบกเสื่อมแล้วนะครับนะเสื่อมแล้วนะฮะ นะครับวันนี้นะครับนะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะครับนะครับขอบคุณครับ